ฟอร์มดีขนาดนี้เป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะซื้อกลับหรือเปล่านะครับมีข่าวว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับปลื้มลาเวียครับตอนนี้แจ้งเกิดกับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับทางด้านของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับกุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยเปิดเผยว่าประทับใจในตัวโรเมโอลาเวียครับหลังจากทำผลงานได้อย่างโดดเด่นเลยกับเซาท์แฮมป์ตันในฤดูกาลนี้อย่างเห็นได้ชัดนะครับ มิดฟิลด์วัย สิบเก้า ปีคนนี้ย้ายจากแมนซิตี้เนี่ยไปอยู่กับเซาท์แฮมป์ตันเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วและเขาก็กลายเป็นนักเตะคนสำคัญของเซาท์แฮมป์ตันไปแล้วในฤดูกาลนี้ลงเล่นไป ยี่สิบหก นัดทำได้ หนึ่ง ประตูแล้วก็ หนึ่ง แอสซิสต์ลาเวียเนี่ยมีสัญญาในถิ่นเซนต์แมรี่จนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับแต่เขากำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสรเลยไม่ว่าจะเป็นแมนยูลิเวอร์พูลอาร์เซนอล ขณะที่แมนซิตี้เองก็มีข่าวว่าอาจจะพิจารณาดึงตัวเขากลับมาที่ถิ่นเอติฮัดสเตเดียมโดยแมนซิตี้เนี่ยมีออปชั่นซื้อกลับในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับแต่จะใช้เงื่อนไขนี้ได้ในปี สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้นคือต้องบอกว่าลาเวียเนี่ยมีโอกาสย้ายออกจากเซาท์แฮมป์ตันหลังจบฤดูกาลนี้นะครับถ้าหากว่าเซาท์แฮมป์ตันตกชั้นพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกนะโอ้โหลำบากเข้าไปใหญ่นะครับโดยตอนนี้จะเปิดบ้านรับกันมาเยือนแมนซิตี้ด้วยในวันเสาร์นี้ก็คือวันนี้นะครับ เมื่อถามถึงฟอร์มของลาเวียในฤดูกาลนี้เป๊ป กูเดล่าครับก็บอกว่าว้าวผมประทับใจมากกับสิ่งที่ลาเวียทำและกำลังทำอยู่ เราชื่นชมในตัวเขาและยังทำแบบนั้นเสมอเราคิดที่จะเก็บเขาไว้แต่บางทีเขาอาจจะไม่ได้รับโอกาสลงสนามมากพอเหมือนที่เซาท์แฮมป์ตันตอนนี้แต่ใจจริงก็อยากจะได้เขาเหมือนกันอันนี้คือสิ่งที่เป๊ป กูเดล่าให้สัมภาษณ์นะครับก่อนที่แมนซิตี้จะเจอกับเซาท์แฮมป์ตันนักบุญในวันนี้นะครับอือหือบอกว่าลาเวียเขาเนี่ยเล่นดีนะครับบอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่อาจจะซื้อตัวกลับมาก็ได้นะแต่ต้องเป็นเงื่อนไขในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับซื้อได้ในราคา สี่สิบ ล้านปอนด์สำหรับโรเมโอลาเวียนะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับฟอร์มของไอ้น้องคนนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม